สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาติดฟิล์มนะครับ iPhone 12 Pro Max นะครับ ผมสั่งมานะครับผมเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยติดนะครับผม วันนี้ ติดครั้งแรกในชีวิตนะครับผม ไม่รู้ว่าจะติดได้ไหมนะครับ แต่ว่า เท่าที่ดูน่าจะติดง่ายนะครับ เพราะว่าเขามี วิธีการติดมาให้ดูนะครับผม จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะข้างในกันดูนะครับทุกคน เดี๋ยวแกะข้างในนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ดูนะครับ นี่ จะเป็นแบบที่ครอบหน้าจอเลยนะครับ มันก็เลยจะทำให้เราติดง่ายนะครับทุกคน แค่นี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เราสามารถติดเองได้นะครับ เราแค่เช็ดหน้าจอแล้วก็ครอบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราต้อง เดี๋ยวผมขอแกะอันเก่าออกก่อนนะครับ แกะอันเก่าออกเลยนี่ อันเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ มัน คือไม่เต็มจอนะครับ มันจะแหว่งตรงนี้ผมก็เลย เอามาซื้อติดใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเช็ดหน้าจอให้สะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆ ไอ้ตรงสีขาวๆนี้ เขาให้มาลองกับ iPhone นะครับ เพราะว่า กล้อง iPhone มันจะนูนอย่างนี้นะครับ มันจะพอดีกันเลยทุกคน แล้วก็วางนะครับ วางเสร็จปุ๊บ เช็ดหน้าจอให้สะอาดเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาผ้าสีเหลืองนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ เพราะว่าที่เช็ดไปเมื่อกี้มันจะ ชื้นๆหน่อยนะครับ เช็ดเสร็จแล้ว ให้เราแกะอันที่สองนะครับผม ให้เราแกะออกมาเลย แล้วก็จับอย่างนี้นะ แล้วก็ ให้ทำให้ทั่วหน้าจอเลยนะครับ แบบนี้เนาะ พอเราเช็ดหน้าจอเสร็จแล้วนะครับให้เราแกะ ตัวแผ่นสีขาวนี้ออกนะครับ นี่เนาะมันจะมีตรงนี้ให้เราดึงนะครับ ต้องดึงเบาๆนะครับถ้าไม่งั้นหน้าจออาจจะแตกได้นะ ฟิล์มอาจจะแตกได้นะครับทุกคน แบบนี้เนาะค่อยๆแกะ แกะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วให้เราครอบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เราใส่เลยนะครับ นี่มันก็จะติดนะครับ แล้วให้เราดึงออกเลยนะครับทุกคน ทีนี้เราก็ดึงออกนะครับ ปั๊บ แล้วให้เราแกะออกมาเลยนะครับนี่ทีนี้มันก็ติดไปแล้วนะครับ ทีนี้ ให้เราเอาผ้านี้ ถูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไล่อากาศนะครับ นี่นะ แทนแทนแทน เสร็จแล้วนะครับทุกคน ติดง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้มาให้เราเนาะ เพราะว่ามันมีตัวนี้มาให้เราเราแค่ครอบใส่นะครับมันก็เลยทำให้เราติดง่ายนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สั่งมาติดได้นะครับเสียตังค์ไม่เยอะนะถ้าไปติดที่ร้านก็แพงนะครับทุกคน แต่อันนี้เราซื้อฟิล์มมาติดเองได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ